สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะ เช็คดวงในช่วงสงกรานต์ปี 2567 นะคะ ไปจนถึงกลางปีเลยนะคะ การทำนายก็เหมือนเดิมว่าเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ ก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวเมษนะคะ นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะคะเป็นการทำนายนะคะในช่วงสงกรานต์ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เป็นต้นไป นะคะไปจนถึงปลายเดือนมิถุนายนไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเลยนะคะหลังจากนั้นก็จะมีคลิปครึ่งปีหลังออกมานะคะซึ่งการทำนายสงกรานต์เนี่ยในช่วงปีใหม่ไทยเนี่ยก็จะเป็นช่วงจุดเปลี่ยนเนาะต้องบอกว่าเป็นช่วงจุดเปลี่ยนช่วงปีใหม่ ปีใหม่สากลส้มก็ทำมาแล้วอันนี้ก็คือปีใหม่ไทยบ้างนะคะเรามาดูว่าอะไรที่มันจะพีคสำหรับคุณที่ดีๆโชคดีนะคะหรือมีอะไรที่คุณจะต้องระวังบ้าง นะคะ ในเรื่องของดวงดาวก่อนนะคะในเรื่องดวงดาวเนี่ยเริ่มกันที่ดวงดาว สำหรับชาวราศีเมษดาวเจ้าเรือนราศีของคุณคืออังคาร ส้มจะบอกเลยว่าอังคารเนี่ยจริงๆแล้วมีความเข้มแข็งมาตั้งแต่ช่วงต้นปี นะคะอังคารคือต้องบอกเลยว่า อยู่ในจุดอะอยู่ในเรือนชะตาที่มีตำแหน่งที่เข้มแข็งมาตลอดเลย นะคะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างเข้มแข็งต้องบอกแบบนี้แล้วก็พอช่วงมิถุนาเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่อังคารเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีในเรือนชะตาคุณโอ้โห ขยัน ขยันแล้วรวยต้องบอกแบบนี้ ใจสู้ตลอด energy ดีพลังงานดีต้องบอกแบบนี้นะคะ นะความขยันของคุณมันเป็นเสน่ห์นะ ชาวธาตุไฟชาวเมษเนี่ยความขยันของคุณเป็นเสน่ห์ ยิ่งคุณขยันทำงาน โฟกัสถูกจุดขยันถูกจุดนะคะ ยิ่งส่งเสริมทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เขา ค้าขายทำธุรกิจเดียวกันกับคุณอยากจะมา ดีลกับคุณอยากจะให้ตำแหน่งหน้าที่การงานกับคุณ ไว้ใจเขาต้องเรียกว่าผู้ใหญ่ไว้ใจนะคะแล้วก็ ในช่วงสงกรานต์นี้นะคะพอพ้น30 เมษาก็ ดาวพฤหัสบดีนะคะ หลังจากอยู่ในเรือนชะตาคุณนะคะเป็นราชาโชคเนี่ยก็จะไปเป็นจุลจักรในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นส้มมองว่าเงินดีเลย นะคะคือดาวพฤหัสบดีค่อนข้างเดินหน้าดีแล้วก็เงินดีฉ่ำต้องบอกแบบนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังถามว่ามีไหมมีบ้างในช่วงเมษา นะคะ มีในช่วงเมษานี่แหละถ้าจะให้ระวัง นะคะ เลยสงกรานต์ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษาเนี่ยคือยังมีดาวที่ไม่ถูกกัน คือพุธ กับราหู ไม่ถูกกันอยู่ในเรือนวินาศของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังอะไรบ้าง ออนไลน์ นะคะ การโกงออนไลน์ การโดนหักหลังหรือแทงข้างหลัง นะคะโดยเฉพาะเรื่องอะไรบ้าง การพูดการเจรจา ดาวพุธคือการพูดไง เวลาจะไปพูดอะไรกับใครเนี่ยระวังโดนเอาไปพูดต่อ นะคะระวังแบบข่าวเช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องบอกแบบนี้นะ เอกสารหลักฐานใดๆในเรื่องการเงินเนี่ยดูให้ดีเนี่ย ระวังการโดนหลอกโดนโกงเพราะฉะนั้น เวลาจะทำอะไรต้องมีเอกสารหลักฐานให้ดีต้องอ่านให้ดีด้วย ประมาณนี้เลยนะคะการสื่อสารอะไรต่างๆในออนไลน์ในการทำงานออนไลน์หรือทำงานปกติอันเนี้ยก็คือพูดได้ง่ายว่า เราตรวจสอบดูให้ดีแล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่าพูดออกไปแล้วมันไม่โอเคก็ไม่ต้องพูดออกไปดีที่สุด ถ้านิ่งอาจจะสามารถที่จะแบบ ผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้ดีกว่าที่เราจะพูดทุกอย่างต้องบอกแบบนี้นะ มาดูกันในไพ่กันบ้าง นะคะ ใบแรกขึ้น10เหรียญเลยนะ <laughs> พ้นสงกรานต์มาคือปังเลย ต้องบอกแบบนี้ นะคะสำหรับชาวเมษพ้นสงกรานต์ปังเลยจ้า เงิน และโดยเฉพาะเงินชาวเมษจะได้รับการยอมรับในวงกว้างในธุรกิจการงานแล้วก็บางคนได้ออกงานหมายถึงว่า ไปดีลกับ connection ดีๆได้มี connection ดีๆ นะที่ ฐานะทางสังคมอาจจะดีกว่าคุณแล้วคุณได้เข้าไปมี connection แบบเนี้ย มันทำให้คุณเติบโตด้วย นะคะบางคนก็ตำแหน่งดีเงินก็ดีด้วย ส้มมองเลยว่าธุรกิจ ในบางคนเนี่ย ธุรกิจเนี่ยพื้นดวงดีๆเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านแน่นอนหรือ10ล้าน100ล้าน เนี่ยค่ะพื้นดวงปานกลางก็เป็นพันเป็นหมื่นนะแล้วแต่นะคุณทำธุรกิจอะไรนะมันจะเติบโตได้แค่ไหนนะก็ประมาณนั้นแต่ต้องบอกเลยว่า มันมีเกณฑ์ที่จะมากกว่าปกติได้ 2-3 เท่าเลย นะคะดีมาก งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ดี นะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ Nine of Swords หัวกลับคือเพศหญิง ที่อาจจะอยู่ในแวดวงของคนที่เป็น connection กับคุณ แต่บางทีเนี่ยมาหลอกลวงในเรื่องเงิน หรือเอาเรื่องของคุณไปพูด เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะพูดเนี่ยอย่าไปไว้ใจใครทั้งหมด อย่าไปบอกใครทั้งหมด มีเกณฑ์โดนเอาเรื่องไปพูดได้นะคะ งานค่อนข้างเยอะนะคะ งานค่อนข้างเยอะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือความไม่รอบคอบเห็นไหม8เหรียญหัวกลับคือพองานเยอะแล้วไม่รอบคอบ นะคะเดท ใจสู้อยู่ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณแย่ได้ก็คือเรื่องของความไม่รอบคอบ ต้องรอบคอบนะ ทั้งการใช้จ่ายเงินการดูคน นะคะ แล้วคุณถ้าคุณสามารถที่จะรอบคอบได้เนี่ยบอกเลยว่า ชาวเมษจะสามารถผ่านพ้นความยากจนไปได้นะคะ5เหรียญ คุณจะสามารถผ่านพ้นความยากจน The Lovers นะคะ สามารถทำงานได้ดี หลายๆอย่างลงตัวดีนะคะ ในช่วงมิถุนาก็ดีขึ้นเลย นะคะ มีคนมา support นะคะเนี่ยดวงดึงดูดผู้อุปถัมภ์ดีมากๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเลยว่าให้ระวังคนที่เข้ามาแบบ เหมือนจะรักจะดีกับคุณมากอะแต่จริงๆคือหวังพึ่งพาคุณ นะคะ ไม่ซื่อกับคุณแบบนี้อันเนี้ยอย่าเข้าไปใกล้ มันทำให้คุณเข้าไปสู่ความยากจนได้นะคะ มาดูกันในเรื่องของ โชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภชาวเมษมาจาก ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือทะเบียนรถนะ แล้วก็มาจาก ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเป็นเพศหญิง ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะ เลขนำโชคนะคะได้211 211 นะคะ ขอบคุณชาวเมษนะคะ ขอให้ชาวเมษมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็ดวงเปิดพลิกฟื้นไปสู่ความร่ำรวยโชคดีในช่วงสงกรานต์กันทุกท่าน แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ